ภาษาอังกฤษสำคัญไหม
สำคัญไหมหรอ
Pure Math
เต็มเต็มโทที่เป็น
ยากวะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วพบกับช่องเมมิ
มุกมิกเย้
วันนี้ มา EP ที่ว่า
ว้าว ว้าว
<laughs> วิชาที่สำคัญของคณะ Data Science ค่ะ โดยที่จะเทียบระหว่างของอังกฤษกับ
ไทย
โอเค เริ่มที่เมย์ก่อน ของเมย์อะวิชาที่เมย์เรียนก็จะเป็นออกแนวว่า เพราะว่าเมย์เรียนโทถูกไหมพอเรียนโทอะ วิชามันก็ค่อนข้างที่จะ advance ลงไปหน่อย ก็คือหมายความว่าแม่งจะแบบเจาะลึกเข้มข้น
เจาะลึก
ภาษาอังกฤษสำคัญไหมสำคัญอยู่แล้ว ไม่เรียนภาษาอังกฤษทั้งหมดเนาะภาษาอังกฤษสำคัญมาก
เพราะว่าเจเรียน ต่างประชาไอ้ยต่างประเทศต่างชาติ
ต่างประเทศต่างประชาติไม่ใช่ <laughs> ภาษาอังกฤษสำคัญอยู่แล้ว ทีนี้วิชาเรียนวิชาอื่นล่ะเมย์เรียนวิชาอะไรบ้างเมย์เรียน Pure Math ว้าว Pure Math นะมึง แล้วก็มีพวกอัลกอริทึม มีพวก Machine Learning มีทุกอย่างที่มันแบบว่าโฟกัสลงไปถูกปะ
อืม
แต่ของเมย์ไม่มีเรียน Business นะ ตัดมาที่ลาดกระบัง
อืม ของมุกใช่ป่ะก็แบบชื่อสาขามันก็ตรงตัวว่า Data Business Analytics and Data Science คือก็เห็นแล้วว่ามันเป็น Business อะก็คือ ถ้าถามว่าสำคัญไหมหรอถ้าความคิดมุกก็คือมันจะแบบ ปีหนึ่งปีสองเงี้ยเรียนเกี่ยวกับ Business มาเกือบเกือบทั้งหมดเลยมาจะเริ่มแบบปีสามมาถึงจะมาเป็น Data Science เว้ยก็แบบเหมือนเรียนปีหนึ่งเต็มๆเกี่ยวกับ Data โดยตรงสถิติ อังกฤษ ก็ต้องเรียนอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับแบบเราเขียนโค้ดไงก็เขียนเป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้ว
อันนี้ของเมย์ก็คล้ายๆมุกถ้าพูดถึงสาขา
อืม
Data Science หรือวิชา Data Science เหมือนกันเลย คล้ายๆกันเลย อัลกอริทึมมุกก็เรียน
ใช่
Machine Learning ก็เรียน Math เรียนอยู่แล้วสถิติเรียนแน่ๆ
ใช่ ใช่ ถูกต้อง
ใช่ทุกอย่างนี้คือเรียนเหมือนกันหมดเลย
ใช
แต่เมย์แค่ตัด
่
Business ออก
อืม
อีกเหตุผลหนึ่งที่ควรเรียนที่ลาดกระบังคืออะไรรู้ไหม ลาดกระบังอะเรียน Business ไง แต่ที่อื่นอะไม่ได้เรียน แต่เมย์ไม่จำเป็นต้องเรียน
อืม
Business เพราะอะไร เมย์ทำงานก่อนที่จะไปตัดสินใจไปเรียน Data Science ไงทำให้เมย์บางทีรู้เรื่องเกี่ยวกับ Business อยู่แล้วอืม
business อยู่แล้ว ใช่เพราะว่าจริงๆอ่ะเอาจริงๆนะมุกคิดว่า
อือฮึ
Data Science อ่ะมันคือการที่เราต้องไปคุยกับลูกค้าถ้าเราแบบไม่รู้แบบว่า เออคุณต้องการไงอ่ะลูกค้าบอกงี้งี้ แบบต้องการ feature ที่หนึ่ง feature ที่สอง feature ที่สามแล้วเราบอกว่าเฮ้ยมันเยอะไปปะแบบอย่างเงี้ยมันเป็นการที่พูดกับเขาไม่ดีแล้วอ่ะคือเราใช่มันพูดกับเขาไม่รู้เรื่องเราจะไม่เข้าใจความแบบคำศัพท์ธุรกิจอ่ะว่าแบบเอาเขาหมายถึงว่าอะไรเก็บ
พูดกับเขาไม่รู้เรื่อง
requirement คืออะไรฉันไม่เข้าใจเลยอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้อง
อืมก็เลยถ้ามุกคิดง่ายๆว่า business สำคัญไหมถ้าเจ๊สรุป ว่าจะว่า
สำหรับเจ้เหรอสำคัญ business สำคัญมากยังไงต่อให้เราอ่ะเป็น Data Science เต็มตัวการที่เราหาหมายความว่าหา product ใหม่ๆเขาต้องการทำนายนู่นนี่นั่นยังไงเราก็ต้องรู้ business เว้ยยังไงเราก็ต้องรู้ว่าลูกค้าเราต้องการอะไรต้องการ product แบบไหนเราจะทำนายได้ไหมโมเดลของเราเนี่ยสามารถ forecast ได้หรือเปล่าว่าแบบว่าอนาคตอีก10 ปีข้างหน้า product ชิ้นไหนของลูกค้าคนนี้ จะติด top 10 หรืออะไรอย่างนี้ยังไงเราก็ต้องรู้ business
เพราะว่าอ่ะถ้ามองความคิดของมุกอะคือสมมุติว่าเราจะทำนายเกี่ยวกับ อย่างเช่นที่เจเมย์บอกใช่ไหมเกี่ยวกับ product เราก็ต้องเข้าใจก่อนว่า product นั้นนะมันคืออะไรอย่างเช่น
สบู่
ตุ๊กตาอย่างเงี้ย ตุ๊กตาเนี้ยของยี่ห้ออะไรแล้วมันสำคัญยังไงมีกี่ร้อยตัวกี่พันตัวแล้วจะขายหมดกี่เท่าไหร่แล้วเขาควรผลิตเพิ่มเท่าไหร่แล้วจะขายเพียงพอหรือเปล่าอะไรเงี้ยความคิดมุกว่ายังไง business ก็ยังคงสำคัญอยู่
อือฮึ
เพราะว่า ถ้ามองแบบง่ายๆเลยก็คือ คนที่จบปตรีอะไรก็ตามมาแล้วเขาก็จะไปต่อโทที่เป็นแบบด้านธุรกิจนะส่วนใหญ่อะไรเงี้ย ซึ่งสาขาลาดกระบังอะที่ลาดกระบังก็โอเคเป็นที่โอเคที่หนึ่ง
อือฮึ
แล้วคราวเนี้ยมันจะมีอีกวิชาหนึ่งก็คือสถิติคือถ้าคนไม่ได้ math จะได้สถิติไหม
ยากวะ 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 มันยากนะเว้ย คือสถิติอ่ะมันไม่ได้แค่เข้าใจว่า มันไม่ได้แค่คำนวณเฉยๆอะสถิติคือมันต้องเข้าใจด้วย theory นี้มันหมายความว่ายังไง
อืม
ทำไมถึงดึงทฤษฎีบทนี้มาใช้ ทำไมถึงดึงแบบว่า theory ของคนนี้ ทำไมถึงใช้แบบว่าทำไมไม่ใช้สูตรง่ายๆอย่างเช่น นะพูดเลยงงเออบวกลบหรือ
บวกลบ
linear โง่ๆมันไม่ได้ใช่ป่ะบางทีอ่ะมันก็เลยต้องเข้าใจสถิติ
อืม อีกทีหนึ่ง ก็คือเอาอย่างนี้ดีกว่า
สรุป
คุณไม่ต้องเก่ง math ความคิดมุกนะไม่ต้องเก่ง math แต่อย่าเกลียด math ก็พอเพราะว่า
ใช่ ยังไงก็เจอ
อย่างเช่นคือเราใช่เราคำนวณแบบคำนวณลอการิทึม linear algebra อะไรอะ โลจิสติกโอ้โหเยอะมากที่แบบใช้
เยอะไปหมดอะ
math อะหรือจะแบบทำให้ข้อมูลมัน balance กันคุณก็ต้องเอาไปคำนวณนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยให้มันนู่นนี่นั่น
ถูก ถูก สรุปสุดท้ายคือ math สำคัญ
สำคัญ <laughs> คือจริงๆ math อะมันสำคัญกับทุกสายเลยจริงๆไม่ต้องเอาแค่ Data Science คือทุกสาย
แต่ที่สำคัญกว่า math คืออะไรรู้ไหมภาษาอังกฤษ
ใช่ค่ะทุกคน
มุกมีปัญหาด้านนั้นอยู่
ถูกต้อง แต่ว่าแต่ก่อนอะจริงๆอะต้องเล่าก่อนว่ามุกมีปัญหามากมากกว่านี้อีกแต่แบบก็พยายามที่จะทำให้มันได้อะมันก็คือมันเอาพูดจริงๆมันไม่ได้หรอกแต่มันต้องโอเคดิฉันต้องทำให้ได้ <laughs> มันก็เลยต้องทำให้ได้นั่นเอง
สุดท้ายนะคะ คณิตกับภาษาอังกฤษสำคัญมากค่ะ
ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์
กด subscribe
กดกระดิ่ง
กริ๊ง
คอมเมนต์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ
บ๊ายบาย